ในประเทศไทยจะมีหมูกระทะอยู่ร้านหนึ่งที่บ้านเรายกขึ้นหิ้งให้เป็นหมูกระทะ safe zone
โคตรอร่อยแซ่บ
วันนี้มาซ้ำร้านสุกพอดีหมูกระทะตรงเมเจอร์รัชโยธินร้านนี้ถ้าอยากกินต้องรีบมาเพราะตอนดึกคนเต็มร้านเลย วันนี้ตั้งใจมากินกันเบาๆป้าบอกเบาอะไรเต็มโต๊ะยังกับบุฟเฟ่หมูกระทะขนาดนี้ไม่ได้กินหมูกระทะนานเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยกินหมูกระทะใส่กากหมูเจียว
เขาทอดมาร้อนๆเลยอะทุกคน
พอเตาร้อนปุ๊บป๊าก็เป็นคนไทยคนแรกลำเลียงสามชั้นกับสารพัดผักกินหมูกระทะกับป๊าที่ไรออกมาเป็นต้มจับฉ่ายทุกทีสามชั้นเกรียมๆโปะกากหมูเจียวไปอีก2ช็อต
ทั้งหมูสามชั้นทั้งแคบหมูมันจะนัวขนาดไหน
ปิดท้ายด้วยกากหมูเจียวช็อตที่3อยากบอกป๊าเหมือนกันว่าถ้าจะขนาดนี้เดี๋ยวมินกลับบ้านไปเจียวกากหมูให้กระทะนึงเลยเอาไหมใครเคยมาร้านนี้จะรู้ว่าทีเด็ดเขาอยู่ที่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมี4สูตร แล้วทุกสูตรคือเป็นแบบ homemade ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย แต่ความแซ่บคือแบบถึงมาก
มากินทีไรป๊าราดน้ำจิ้มอย่างกับน้ำราดหน้า
โคตรอร่อยเจอรวมกับแคบหมูเข้าไปนะโคตรอร่อยแซ่บอย่างนี้เลย
โรยกากหมูเจียวไป3ช็อตแต่ป๊าพูดแคบหมูทุกคำเห็นน้องคนเล็กกินแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาร้านหมูกระทะทำไมเปิดมาด้วยคอหมูย่างประจำตระกูลเหมือนรอบก่อน
รู้มากดม
ต่อด้วยกุ้งสะดุ้งน้ำปลาแล้วยังมีหมูสะดุ้งมะนาวตะเกียบยังไม่โดนเตาแต่อิ่มก่อนไม่รอใครน้องบอกก่อนจะว่ากูหันไปดูลูกพี่ลูกน้องมึงก่อนดีไหมของกินเล่นมาร้อนๆทอดใหม่ทุกจานมา3อย่างกิน10 นาทีหมด
แล้วแน่นมากเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตามด้วยเส้นมาม่าโปเบคอนแบบเด็กอ้วนตัวจริงที่เขาบอกกันว่าเด็กวัยกำลังโตก็ไม่คิดว่าจะโตด้วยของทอดกับเบคอนน้องคนกลางบอกมากินหมูกระทะร้านนี้กินแค่นั้นก็ธรรมดาไปคนอื่นเขากิน3ชั้นนี้มองไปเจอแต่กุ้งถ้าไม่เห็นเตาหมูกระทะอยู่ข้างหน้านึกว่าอยู่ร้านบุฟเฟ่กุ้งเผาที่อยุธยา
ดีมากกุ้งทางทะเลอยู่ในท้องฟูเรียบร้อย
เห็นน้องกินนักหมูกระทะตัวจริงแบบเราจะยอมได้ยังไงขอท้าชิงด้วยข้าวคลุกกากหมูหน้าหมูกระทะ
อร่อยมาก
อร่อยจนอยากจะทำแบบนี้กินสัก5 จานแต่ป๊าบอกอย่าเพิ่งกินอิ่ม
ได้เวลาของเชฟป้าตัวจริง
เดี๋ยวป๊าจะโชว์ให้ดูว่าหมูกระทะกากหมูเขากินกันยังไงกินหมูนุ่มมาทั้งชีวิตเพิ่งเคยเห็นหมูนุ่มมากากหมูครั้งแรกตอนแรกก็นึกว่าป๊าจะยกให้สรุปป๊ากินหมดไม่แบ่งเราสักคำเข้าใจแล้วที่ม้าบอกว่าอย่าเชื่อใจใครป๊าบอกเมื่อกี้แค่ออเดอร์เมนูนี้คือของจริงตอนแรกก็ดีใจนึกว่าจะได้กินไข่ตุ๋นป๊าก็เอาข้าวเทลงไปคลุกกับไข่ในหม้อปิดท้ายด้วยเอากากหมูเจียวของเราไปเท เททำไมป๊าบอกนี่แหละข้าวต้มหมูกระทะกากหมูเจียวที่นัวที่สุดในประเทศไทย
น้ำสุดท้ายของหมูกระทะนี่แหละต้องมาทำแบบนี้อร่อยมากข้าวต้มไข่ตุ๋นแคบหมู
ปลาก็ยังแคบหมูอยู่
เป็นหมูกระทะที่โคตรคุณภาพน้ำจิ้มของทานเล่นอาหารทุกอย่างที่ร้านก็คือ homemade ทำเองใช้หมูเบทาโกอย่างดีเริ่มต้นแค่เซตละ3แบงค์แดงกว่าไม่แปลกใจที่มากี่ทีคนก็เต็มร้านพิกัดร้านสุกพอดีหมูกระทะตรงเมเจอร์รัชโยธินคุณภาพทำถึงจริงอย่าลืมไปลองกันนะทุกคน